สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ฝนตก เรามาเร็วนะฮะ มาช่วยปั่นสนามสนามก่อน ลมแรงลมแรง เดี๋ยวนี้วันนี้พี่
เช้าเตะก็เตะทุกวันเลย
อะไรฮะ
เช้าเตะเข้าทุกวันเลย
ไม่ทุกวันหรอกครับ รู้จักกันหมดแล้วพี่ ผมมาถึงสนามก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
คนละฝั่งเลยพี่จะได้ไว
มามาเจ็ดโมงครึ่งนี่ ส่วนมากจะไม่ทันเขาหรอก มันก็เยอะมากเลยไม่เยอะแต่
ๆบางวันก็เยอะบางวันก็น้อย
แต่เย็นนะเราเย็นของเราเยอะทุกวัน
ผมมาวันอาทิตย์ มาเช้าไปตื่นเช้า
แล้วเอฟซีอย่าง เอฟซีเฮียทินเนี่ยเยอะนะ
เช้าตื่นเช้าก็เลย
เมื่อเช้ามาเตะนี่รู้จักทั้งหมดเลย
มาเนี่ยมาขี่จักรยาน
เออ เอาถูเข่าครับ ให้น้ำในเข่าเนี่ยมันลื่นออกด้วย แล้วตื่นขึ้นนอนอย่างเงี้ย อ่า เด็กมันลื่น
ตรงถังน่ะต้องให้ อันนี้เป็นสีรองเขาจะทำให้นี่มั้งครับ
ปัญหาคือจะไม่ไม่มีปัญหาหรอกปัญหาคืออยู่ที่ความลื่น
เบาเบา
ปัญหาอยู่ที่ความลื่น แต่ไม่ไม่เย็นมันเตะมันมันมันเตะก่อนฝนตกอะไอ้ตอนฝนไม่ตกไม่ลื่น
ได้
มาลองมาลองเดินดู ก่อนฝนตกนะไม่ลื่น นึกนึกด้วย
ที่เราขาดเราขาดไม้กวาด ช่วงหน้าฝนน่ะลมมันมาเราขาดไม้กวาดจริงๆนะ
ต้องซื้อสองอันดิ
ใช่
เพราะว่าสนามเราใหญ่
ไว้กับเขาอ่ะ
ถ่ายรูปอยู่นะบอกไม่ต้องถ่ายเอาของ
<laughs>
เราที่เดือนฟังผลแต่กลับอยู่บ้านหรือหน่วยไม่รู้
ฟังผลอะไรครับ
อ๋อลูกชายไปก็ไปสอบคนได้หาดใหญ่ก็
อ๋อสอบ
ไปปักอยู่บ้านแต่ถ้าว่าตอนนี้ ไอ้จุฬาภรณ์เรียกแล้วคุณจุฬาภรณ์ได้แล้วแต่อยากจะได้คุณโอโอ อ๋อจะวาดวาดเป็นตะกร้อลูกใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อใครวาดเป็นอ่ะ
เออเขามีแบบมาแล้ว เขาส่ง
มันมีมีแบบก็ต้องมีคนวาดเป็นอ่ะนะ
ใช่แล้วก็ค่อยๆเอาสีแทรกไง เกิดมั้งออกแบบ
แบบตะกร้อมันหาไม่ยากแต่ว่าเวลาคนตีเส้นอ่ะ
อ่าใช่มันต้องไอ้นี่
นี่ไงมีช่วงตีเส้นนี่แหละ
เส้นตะกร้อเพราะมันมันตีกลมไม่ได้ตีกลมแล้วก็ต้องต้องตีเป็นโค้งรูปตะกร้อใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ต้องตรงนี้ตรงปากเลย
เออพวกสิงนั่นแหละ พวกสิงตั้งปากกาวาดเลยนะก็ได้ ตั้งง่ายนิดเดียวพวกสิง
หัวมันดีนะมันมองแป๊บเดียวเองนะ
อยู่ในคลองอยู่ในคลอง ได้เวลามันวาดมันตั้งตรงไหนก็ได้
จะชอบไม่มาเลย
ได้เวลาบอลไม่เกี่ยวกับพ่อก็ได้ ได้เหงื่อเลย
อืม อืม
ใช่ครับ
น่าจะโอเคอ่ะ
โอ้น้ำหนักดีครับ กี่บาทนะลืมลืมไปละ ฮะ
น่าจะดี
สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับดีมาก
แต่ยังย้ายศพ
แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรา ทำความสะอาดสนามก่อนนะครับ
แค่นี้ก่อนนะครับ
อ่าเป็นการ test test สนามวันแรกครับตั้งแต่ตั้งแต่ทำมา
สว่างมากเลยนะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเอา ตอนนี้ช่างไฟสนามเราได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับ
แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันตึงครับ
พี่ก็พูดไปเดี๋ยวเมมเต็มรีบๆอ๋อพอดีแค่นี้ก่อนนะครับเมมเต็ม
อ่าจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเออเผอิญ เออผู้เล่นของเรา พูดมากนะครับแค่นี้ก่อนครับ